อือโอโอโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะคุณหมอ ไม่ไหวแล้ว เด็กออกมาแล้วค่ะ เด็กออกมาแล้ว
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B เอาละวันนี้เราจะไปทำการเลี้ยงหนูน้อยน้ำชาหนึ่งวันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันสิว่า วันนี้พี่ซูซี่ของเราเนี่ยจะดูแลน้ำชาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ ดูท่าทางน้ำชาจะดื้อมากๆเลยทุกคน เอาละมาลงมาด้านล่างได้แล้วเจ้าตัวน้อย <laughs> ตัวเล็กมากเลยนะเนี่ย อ่าวันนี้เราจะทำการเลี้ยงเด็กหนึ่งวันนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลยโดยการใช้กระบะทราย เอาละขึ้นมาบนกระบะทรายซะ เดี๋ยวจะพาหนูน้อยน้ำชาไปหาของกินนะคะทุกคน โอเคขึ้นมาเลย รถเข็นไม่มี <laughs> นั่งนี่เลย โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย นั่งได้พอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ไม่มีคันดีกว่านี้เหรอ
เออ นี่ดีสุดแล้วนะ <laughs> โอเคป่ะป่ะ ลงไปด้านล่างกัน เดี๋ยวไปหาของกิน ใช่แล้วของกิน <laughs> เดี๋ยวนะ มันติด มันติด โอ้ เอ้ย สวยแล้วหนูน้อยน้ำชา
เอ้ย นี่แม่ทำอะไรเนี่ย
<laughs> นั่นนะสิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอ้ มันออกไม่ได้ โอเค เรียบร้อย เด็กกระเด็นออกเลยอ่ะ เอ้า ด้านล่างมีรถเข็นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วรถเข็นก็มีอะ
จริงด้วย ลำบากทำไมกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะใช้รถเข็นกันดีกว่าเนาะ อ่า จับเด็กขึ้นมาเลย นี่เรียบร้อย เดี๋ยวจะพาน้ำชาเนี่ยไปหาของกินกันนะคะทุกคน โอเค เราจะต้องทำการเลี้ยงลูกเนาะ ไม่อย่างนั้นลูกน้อยของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาหิวขึ้นมานะคะ ในแมปนี้เด็กจะทำการร้องไห้ แล้วก็ร้องไม่หยุดนั่นเองอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องพาเด็กนะคะ ไปหาของกินนั่นเอง โอเค ไปกันดีกว่าน้ำชา ร้านของกินอยู่ด้านหน้าของเรา เอาละตอนนี้มาถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่าร้านจะปิดนะคะเนี่ย แต่มีคนอยู่อ่ะ อะ เดี๋ยวนะ คนหาย ไปไหนอะ ผีหรือเปล่าเนี่ย เขามาตรงนี้แล้ว ผีเหรอ เขาเปิดประตู
สวัสดี
เสียงสวัสดีชวนหลอนใช่ไหมทุกคน เออคือ ฉันจะพาลูกสาวมากินขนมที่นี่นะคะ ร้านยังเปิดอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
เปิดค่ะ เปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปทำของกินให้แป๊บหนึ่ง รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
เออ ค่ะค่ะ ใจไม่ดีเลยแฮะ แล้วเขารู้หรือเปล่าเนี่ย ฉันยังไม่ทันได้สั่งเลยอะ <laughs> ไปหาของกินแล้วทุกคนดูดิ เออ แล้วรู้ได้ไงว่าเราจะกินอะไรนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาลูกไปนั่งกันดีกว่าเนาะ ของกินเต็มร้านเลยอะ โอ้ น่ากินมากๆเลยนะคะเนี่ย รู้สึกว่าทางร้านจะประหยัดไฟนะคะ ไฟไม่เปิดสักดวงเลยทุกคนดูดิ โอเค ของกินเยอะ เอามาแล้วมาแล้ว ว้าว อะไรอะ
นี่คือ เยลลี่ น่ากินมากๆเลยนะคะ
โอ้ มันเด้งดึงด้วยทุกคนดูดิ ดึงดึงดึง น่ากินมากๆเลยนะเนี่ย โอเค โอเค ฉันเอาอันเนี้ย ว้าว น่ากินมากเลยลูก เดี๋ยวเราไปนั่งกันดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาใครนั่งก่อนดีอะ เอาแม่นั่งก่อนดีกว่าเนาะ เอาละเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้น้ำชาเนี่ยนั่งฝั่งตรงนี้นั่นเองอะ โอเค เอาละเรียบร้อย มา เยลลี่ เดี๋ยวแม่เอาให้กินนะจ๊ะลูก นี่ เอาไปเลย ไปลองกินดูสิ น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เออ อร่อยจังเลยค่ะแม่ โอ้ ขออนุญาตเกลียดเสียงเลย นี่จ้าหนูน้อย พี่มีเค้กมาให้หนึ่งชิ้นนะจ๊ะ ลองสิ โอ้ อืม เออ ขอบคุณมากนะคะพี่สาว
เออ แม่ว่ากินอีกชิ้นดีกว่านะจ๊ะลูก รู้สึกพี่เขาจะตะลึงในการเรอของหนูนะนะ อ่ะ เอาไปลูกชิ้นหนึ่ง
อืม งอมงอม อร่อย งั้นรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ พี่มีอีกอย่างให้ชิม
แม่ค้าที่นี่ใจดีมากเลยนะคะทุกคน เรายังไม่ทันได้สั่งอะไรสักอย่างเลย แต่ว่าเขารู้ใจเด็กมากๆเลยนะคะเนี่ย
นี่จ้า ชิมดูสิ
อืม
อืม อืม โอ้ นี่อีกเหรอ งอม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  อร่อย แล้วก็นี่นะจ๊ะ คัพเค้กช็อกโกแลต ว้าว เออ คือ นอกจากจะเสียงหลอนแล้ว เขายังใจดีอีกเหรอเนี่ย เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ ไหนลองชิมสิ น่ากินจังอ่ะ อืม อืม เอาอีก อืม อืม เอออืมเอาอีกเอาอีก อืม อืม เออ
เออคือแม่ว่าพอแล้วล่ะลูก <laughs> ทั้งกินทั้งเรอเนี่ย
อายเขากลับบ้านกลับบ้าน
เออคือเออคิดตังค์ด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ยค่าเสียหายเท่าไหร่
เออทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออทั้งหมดสิบบาทค่ะคุณลูกค้า
ฮะ สิบบาท อะไรทำไมถูกแบบนี้เนี่ยโอเคค่ะสิบบาทนะคะ <laughs> กินไปตั้งเยอะสิบบาทเองทุกคน โอเคอันนี้สิบบาทนะคะ เอาเลยเรียบร้อยจ่ายไปสิบบาทเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะคุณลูกค้า วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะบ๊ายบาย
ได้ได้ค่ะเอาละเอ้า เดี๋ยวนะ ไปจิกเอาอะไรของพี่เข้ามาอีกเนี่ยดูสิไปเอาขนมมาอีกแล้วนะคะหนูน้อยน้ำชา
หนูอยากกินนะแม่ เอาไปเลยพี่ให้
โอ้ขอบคุณมากนะคะ ไปไปลูกไปเร็วๆเข้าโอ้ยคืนอยู่ต่อเนี่ยมีหวังไปเอาของเขาอีกแน่นอนเลยอะเสียงแม่ค้าก็หลอนด้วยนะคะทุกคน ร้านบอกปิดแต่ว่าเขาก็เปิดให้เราเข้ามากินนะคะเนี่ยใจดีมากๆเลยอะโอเคกลับกันดีกว่านะลูก
อยู่ต่ออีกนิดไม่ได้เหรอคะแม่
อย่าเลยลูกเดี๋ยวต่อตอดเอาเนาะงั้นกลับบ้านดีกว่านะเดี๋ยวแม่พาไปนอนดีกว่าเนี่ยมืดแล้ว
เฮ้ยอยู่ต่ออีกหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ได้ลูกไม่ได้เอารีบกลับบ้านเดี๋ยวต่อตอดเอานะลูก
แม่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 จ๋าแม่จ๋าตื่นได้แล้วแม่แม่แม่ตื่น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 ได้แล้วตื่นได้แล้วหนูหิวหนูหิวแม่ตื่นได้แล้วเร็วๆเข้าโอ้ยคนกำลังจะหลับจะนอนอ่ะ
เฮ้อนี่อะไรอีกเนี่ยลูกโอ้โห มันยังไม่เช้าเลยนะเนี่ยดูสิโอ้โอเคเดี๋ยวแม่เก็บที่นอนก่อนนะจ๊ะต้องเก็บที่นอนมีลูกก็ต้องตื่นไม่เป็นเวลานะคะเนี่ยดูสิ ก่อกวนอีกแล้ว เอาละเดี๋ยวเราจะต้องพาลูกไปหาของกินนะคะเนี่ย
ไปกันเถอะแม่เร็วเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนเดี๋ยวนี้เลยนะ นอนเพิ่งตื่น เอาละนี่ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมเลยเดี๋ยวก็ไปเหม็นที่ร้านเขา เอาละเดี๋ยว <laughs> ทำไมกดของเล่นขึ้นมาเนี่ยแป๊บนึงนะนี่ลงไปซะลูก ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะเอาละตอนนี้พี่ซูซี่ของเรานะคะกำลังเปลี่ยนผ้าอ้อมให้กับหนูน้อยน้ำชาอยู่นั่นเองอะการเป็นแม่หนึ่งวันของพี่ซูซี่เนี่ยลำบากเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเอาหนูน้อยน้ำชาไปนั่งกินนมกันดีกว่าเนาะ เอาละกินนมได้แล้วเจ้าตัวน้อย อืม กินทางไหนเนี่ย <laughs> มีหน้ากากปิดหน้าอยู่ โอเคโอเค ปาไปกันดีกว่าลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ หนูขอกินขนมก่อน
อะไรนะ
นี่ไง หมากฝรั่ง อืม ปูด
อื้อหือ เต็มหน้าเลยอ่ะ ไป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  เดี๋ยวไปหาของกินกันดีกว่าลูก อ่า นี่เช้าแล้วนี่นาทุกคน อ๋อ แสดงว่าที่น้ำชาปลุกเมื่อกี้เนี่ย น่าจะประมาณตีห้าเนาะ เอาละโอเค เอ๊ะ อ๋อ รถเข็น ใช่ เดี๋ยวรอแม่ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะลูก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอารถเข็นข้างบนนะคะ เอ้ย รถเข็นข้างล่างก็มีแต่ว่ามันไม่เท่เหมือนอันข้างบนนะทุกคน โอเค งั้นเราจะขึ้นไปเอารถเข็นด้านบนกันนะคะ นี่ รถขนทรายนั่นเองอะ กระบะขนทรายนะคะเนี่ย <laughs> เอาไปขนลูก โอเค นี่ ลงมาแล้ว มันจะได้แบบแตกต่างจากชาวบ้านเขาเนาะ เราจะซื้อมาทำไมเนี่ยรถเข็นอะ เอ้า เข้ามาทำไมลูก ออกมาเร็วเข้า นี่มาขึ้นรถเร็ว นี่มาเลยมาเลย
ทำไมแม่ไม่ให้หนูนั่งรถเข็นดีๆอ่ะ
ไม่ได้ลูก หนูไม่เหมือนใคร <laughs> แล้วก็ไม่มีใครเหมือน โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้ำชานะคะ ไปหาของกินกันนั่นเองนะคะทุกคน เอ๊ะ วันนี้จะไปกินที่ไหนกันดีเนี่ย เดี๋ยวดูซิพี่ซูซี่จะพาน้ำชาไปที่ไหนนะคะ โอ้ เซเว่น ดูสิเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เซเว่นกันเนาะ อ่า จะกินอะไรดีนะ เข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ของกินน่าจะเยอะแยะมากเลยนะคะเนี่ย ดูสิเต็มร้านเลยอ่ะ โอ้ โอ้ มีพวกน้ำปั่นด้วยนะคะทุกคนดูดิด้านในอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ร้านเรามีเครื่องดื่มเยอะแยะเลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมพนักงานเสียงคุ้นๆเนี่ย หน้าก็คุ้นๆด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สั่งน้ำก่อนนะลูก โอ้โห ดูสิ ไปเอาอะไรมาเนี่ยลูกของเราอ่ะ
เนื้อค่ะแม่
โอ้ ดูสิ เปิดไฟหน่อยนะคะ <laughs> ที่นี่จะประหยัดไฟไปไหนเนี่ย ร้านเมื่อคืนก็ไม่เปิดไฟด้วยอ่ะ อ๋อ เนื้อเหรอ น่ากินจังเลยลูก โอเค โอเค เดี๋ยวแม่พาไปนั่งกินดีๆก่อนดีกว่าเนาะ นี่ มานั่งเก้าอี้เลย เอาละ เดี๋ยวแม่จะลองชิมด้วยดีกว่าเนาะ เนื้อน่าอร่อยมากเลยนะคะ สเต็กนั่นเองอ่ะ นี่ ว้าว น่ากินจังเลยอ่ะ เดี๋ยวนั่งกินดีๆก่อนดีกว่านะคะ ตอนนี้พี่ซูซี่ของเรานะคะ อาคุณแม่ซูซี่กับลูกน้อยน้ำชาเนี่ยกำลังกินอาหารอยู่นั่นเอง อยู่ในเซเว่นนะคะ รู้สึกว่าของในเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย แล้วก็พนักงานก็หน้าตาคุ้นๆ เสียงคุ้นๆด้วยนะทุกคน ใครจำได้เม้มบอกกันด้วยนะคะ ว่าไปเจอพนักงานคนนี้ที่ไหน โอเค ตอนนี้ซูซี่ของเราก็กำลังกินเนื้ออยู่นั่นเองนะคะ เออ กินสเต็กพูดผิด อ๋อ อิ่มหรือยังจ๊ะลูก
อร่อยมากเลยค่ะแม่
โอเค เดี๋ยวแม่ไปหาของกินเพิ่มดีกว่าเนาะ ว้าว ดูสิ ข้างในร้านเนี่ย ของเยอะมากเลยนะคะทุกคน มีแตงโมด้วย แล้วก็พวกสลัดนะคะ พิซซ่าก็มีอ่ะ อ่า เบอร์กงเบอร์เกอร์ก็มีนะคะทุกคน นี่ แล้วก็พวก อ่า ขนมเยลลี่นะคะ แล้วก็มีนี่พวกผลไม้แล้วก็เลด้วย อ๋อ น้ำดื่ม โอเค เดี๋ยวกินน้ำกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้กินอาหารไปตั้งเยอะน่ะ งั้นก็ต้องกินน้ำดีกว่า อันนี้เป็นน้ำส้มนั่นเองนะคะทุกคน โอเค พี่ซูซี่ของเราเอาน้ำส้มออกมาเนาะ อือหือ หวานชื่นใจมากๆเลยนะคะเนี่ย อ๋อ ใช่แล้ว เดี๋ยวไปสั่งเครื่องดื่มดีกว่าเนาะ นี่ในร้านเนี่ยมีเครื่องดื่มให้สั่งด้วยนะคะ เอ๊ะ เอาอะไรดีอะ
เครื่องดื่มของที่นี่มีหลายอย่างเลยนะคะคุณลูกค้า สามารถสั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวฉันทำให้
ถ้างั้นเอากาแฟหนึ่งแก้วก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ อะจืออะโจะอะจืออุอุอุอะจืยเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า
โอ้ ไวจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เอ๊ะ ต้องกดเอาเหรอเนี่ย โอเค ต้องกดเอากับพนักงานขายนะคะทุกคน อ่า ได้กาแฟมาแล้วหนึ่งแก้ว ไหนลองชิมซิกาแฟเซเว่นจะอร่อยไหม อืม อร่อย รสกลมกล่อมอูมามิมากเลย คิดตังเลยนะคะ
ทั้งหมดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอะไม่ใช่สิสี่อย่างสิบบาท
สิบบาทเองเหรอคะ น่าจะไล่มาเยอะทำไมเนี่ย <laughs> สั่งสี่อย่างไล่ไปแปดเลยอะ โอเค สิบบาท เอาละเรียบร้อย อ่า นี่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
รอบหน้าเชิญใหม่นะคะคุณลูกค้า ขอบคุณมากๆ เออดูดูลูกคุณด้วยนะคะคุณลูกค้า
แม่แม่ ไม่ไม่ไม่พอแล้วลูก เออ ขอบคุณมากเลยนะคะ อาหารวันนี้อร่อยมากๆเลย เอาล่ะ เดี๋ยวแม่จะพาออกไปด้านนอกดีกว่านะจ๊ะ แต่แม่จ๋า ของกินหน้าเคาน์เตอร์น่ากินมากๆเลยนะ เอาไว้ก่อนลูก เดี๋ยวปิดประตูให้พี่เขาก่อน เดี๋ยววันหน้าแม่พามากินอีกนะจ๊ะ วันเนี้ยนี่ เห็นรถป่ะ แม่จะพาไปขี่รถเล่น นี่ไง เอาละ ชึบ โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ
เอ หนูเจ็บตูดไปหมดเลยแม่
โอ้ขอโทษขอโทษ ไม่คิดว่ามันจะกระเด็นแบบนี้ <laughs> กดรถแล้วลูกกระเด็น โอเคป้าป้าป้าเดี๋ยวจะพาออกไปขี่รถเล่นด้านนอกกัน เอาล่ะตอนนี้พี่ซูซี่ของเรานะคะกำลังจะพาหนูน้อยน้ำชาออกไปขี่รถเล่นด้านนอกบ้านนั่นเองอ่ะโอเค โอ้ดูสิหิมะตกด้วยนะคะเนี่ยสวยมากๆเลยอ่ะถ้าเกิดว่าบ้านของเรามีแบบนี้บ้างก็คงจะดีเหมือนกันเนาะจะได้ออกไปนั่งปั้นหิมะเล่นนะคะทุกคน โอเคเอาละสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะและที่สำคัญนะคะ <laughs> จะแย่งกันปิดประตูทำไมเนี่ยโอเคเอาละสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยพี่ซูซี่แล้วก็หนูน้อยน้ำชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย